The last revived flight will arrive in 1 minute.
I'm hurt. Enemy down. Enemy eliminated.
Watch out. K9 unit incoming.
หมดตี้ครับ
<laughs> อย่างน้อยก็
เอ้ยมาช่วยตรงนี้ก่อน
ได้ พี่แต่งมาแล้วไง พี่ถือเอา JK มาแล้ว <laughs> วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง รถถังอีก ลาก่อนพี่ก๊อฟพี่ ในเมื่อผมตัดตัวตึงกันแล้วพี่ เดี๋ยวฝากพี่ด้วย <laughs> 74ไม่ต้องตกใจ ฟุกล้วนๆครับ <laughs> ล้วนๆ โอ้โหจอห์นวิกก็มา <laughs> จอห์นนี่มา
จะตายเอา
ตาย
Teams left. Getting close to victory.
หมดเลยนะพี่ไม่เข้าไปทีละคนนะ
วนเลยพี่เอา
อ้าวเมื่อกี้เห็นเองหยิบไม่ใช่เหรอหรือมันมีซ้ำกัน
ไอ้ตรงพี่สองตัว
มีซ้ำพี่มีซ้ำมีซ้
First blood.
อ้าวพี่ก๊อฟกูไปบวกอีกแล้ว ไปช่วยพี่ก๊อฟหน่อยปะ
ครับครับครับ
ลูกกระสุนเท่าไหนก็ไปเท่านั้นอ่ะ หมาโยนสเกลไปก็ได้
อะไรคราวหน้าผม
บอท อีกคนพี่ก๊อฟ
สองคน
แปด
ระวังระวังไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ข้างด้านข้างพี่
ข้างหลังคา
บนหลังคาระวัง
เล่นแพดไปเล่นแพด
ำก่อแตก
ทางไหนพี่
เสียงโคตรลั่น
พี่สไนมา
เขาควัน
เอ้า
โอ้โห
เข้าพี่
สไนในนั่นพี่อาคารตรงนั้นโอเวอร์ ออกมาเข้าหัวเลยขับปืนอะไรดีวะเนี่ย
โดด
เขาโดดพี่เขาโดด
โดดหนึ่งโดดหนึ่งโดดหนึ่ง
โดดหนึ่งโดดหนึ่ง
บนเขา
โดดตรงไหนโดดตรงไหน
บนเขาพี่
เขานี่เลย
คนเดียวคนเดียว
เขาเลยพี่
โอ้ลูกซอง สาหัสแล้วสาหัสแล้วก่อแตกแล้ว
สู สอง
Your teammate is
คนเดียวอ่ะ
ตัวทีพี่มาช้าไปหน่อย
พี่ยิงก่อแตกแล้วนะเมื่อกี้ โห1 นาทีกว่าเลยรอตรงนี้เลยพี่
Dog tags have been scanned successfully.
นี่กล่อง ใคร
Your teammate will return
กล่องที่อยู่ติดริมหน้าผา กล่องเขากล่องม่วงกล่องผมกับนั่นกล่องสีทองของผมกับมอส
revived flight arrives.
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ไว้
นี่สกินนี่ รถมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไว้ แจ็คมัน burst damage ได้ไวอยู่
ได้ได้ไหมครับ
ได้ตรงนี้ได้แล้ว
สองตัวไม่ใช่เหรอพี่
บอดตัวนึง
ไอตัวขับรถไอตัวขับรถน็อกอยู่ น่าจะอยู่แถวนี้ระวังด้วย
รอเลยรอเลยรับเลยรับเลย รับเลยมาแล้ว
รอรีเจนเลยพี่
น่าจะเป็น
โอ้โห
อีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียวอ้าวไฮเหลืออีกตัวเดียว โอเคหมดแล้วมั้ง หมดแล้วหมดแล้ว
เรียบร้อยหมด
Airdrop has been delivered.
อยู่หัวผมนี่ ล่วงสองแล้ว
เจ็บหนึ่ง
ขึ้นตามหมาไป
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
หมด